เรื่องจริงยิ่งกว่านิยาย อะไรก็เกิดขึ้นได้ อย่าตีกรอบ คำระบบ หนึ่งในหลายๆคำ ที่หลายๆท่านเริ่มคุ้นเคย แต่จะมีสักกี่คนที่เข้าใจความหมาย เข้าใจจุดมุ่งหมาย และทำความเข้าใจในวัตถุประสงค์ ของคำจากระบบคำนี้ได้อย่างแท้จริง เรื่องจริงยิ่งกว่านิยาย เพราะแม้แต่นิยายไซไฟ ที่ดูเหมือนมหัศจรรย์ทั้งหลาย ยังจินตนาการได้ไม่เท่าของจริง ที่ระบบได้วางโครงสร้างไว้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ สิ่งที่คิดไว้ สิ่งที่คาดไว้ สิ่งที่ไม่เคยเข้าใจ สิ่งที่คิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ หรือควรจะเป็นเช่นนี้ ก็อาจไม่เป็นดังที่คิดไว้ เพราะอะไรก็จะเกิดขึ้นได้เสมอ อย่าตีกรอบ เพราะความคิดของมนุษย์ จินตนาการได้เท่ากับสิ่งที่เคยได้ยิน ได้ฟัง ได้รับรู้มาเท่านั้น ดังนั้นสิ่งที่ยังไม่รู้ ยังไม่เคยพบเคยเห็น หรือไม่เคยได้ยิน ได้ฟัง การที่จะเชื่อในสิ่งอื่นๆ ที่ไม่เคยได้ยิน ได้ฟัง ได้พบ ได้เห็นนั้น ย่อมเป็นเรื่องยาก ดังนั้นต่อให้เปิดมุมมองมากมายแค่ไหน ก็ยังมีกรอบความคิดว่าเท่านั้น เท่านี้อยู่ดี เพราะในความคิดของบุคคลทั่วไป จะเชื่อได้อย่างไร กับสิ่งที่กลุ่มคนธรรมดาธรรมดา ออกมาบอกว่าได้ทำงานร่วมกับมนุษย์ต่างดาว ที่มาเตรียมการช่วยเหลือมนุษย์โลก เมื่อเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่บนโลกใบนี้ ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เกิดความสงสัย ว่าเพราะเหตุใด มนุษย์ต่างดาวที่มี ความเจริญทางจิต สูงด้วยเทคโนโลยี และอยู่ในดวงดาวที่ไกลแสนไกล แต่ทำไมมาติดต่อกับคนไทยอย่างเป็นเรื่องเป็นราว จะเชื่อได้อย่างไรว่าภัยพิบัติ ที่มนุษย์ต่างดาวบอกว่าจะมาช่วย จะเป็นเรื่องจริง ภัยร้ายแรงจะเกิดขึ้นจริงๆแล้ว การที่มนุษย์ต่างดาวบอกว่า เขามาเตรียมการให้ความช่วยเหลือ จะเป็นจริงได้อย่างไร จะช่วยมนุษย์แบบไหน ภัยร้ายแรงคืออะไร คำถามมากมาย จากบุคคลทั่วไปที่ต้องการรู้ ต้องการทราบเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวที่เขากะลา และเมื่อต่อไป หลายท่านก็ไม่อาจจะเชื่อได้อยู่ดี เพราะต่อให้เปิดใจกว้างมากแค่ไหน ก็ยังมีกรอบความเข้าใจในวงจำกัดอยู่นั่นเอง จึงมีผู้ที่จะเข้าใจโครงการช่วยเหลือภัยพิบัติ ของมนุษย์ต่างดาวในโครงการนี้ มีจำนวนน้อยนัก แต่นั่นมิใช่ประเด็นที่ระบบได้มุ่งหมาย เพราะไม่ว่าจะมีผู้เข้าใจ และร่วมงานมากน้อยเท่าใด งานของระบบก็ยังคงดำเนินไปเช่นเดิม เป็นการแจ้งเพื่อทราบ ตามที่ได้รับข้อความมา ซึ่งผู้ได้รับข่าวสารจะเชื่อหรือไม่ ก็แล้วแต่บุคคลท่านนั้น ที่ต้องใช้วิจารณญาณของแต่ละท่านเอง เพราะสิ่งเหล่านี้ เป็นความเชื่อของคนกลุ่มหนึ่ง ที่ได้ประสบพบเจอมาและเชื่อได้ว่าเป็นเรื่องจริง ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง ข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อของบุคคลกลุ่มหนึ่ง ที่ชื่อกลุ่มประสานงานเพื่อการเตือนภัย เขากะลา ว่าสิ่งที่กำลังดำเนินการอยู่นี้เป็นเรื่องจริง